อาบน้ำให้น้องควายครับ น้องกำไลเงินกำไลทอง สายเพชรอุดรครับ สายเพชรอุดรบวกปานสุรินทร์ เป็นควายสาวครับ ควายนาง อายุสิบห้าสิบหกเดือนครับ เดี๋ยวถือว่าโตงามเลยครับนี่ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องชัดเจนครับ ตอนนี้สูงร้อยสามสิบครับ ทั้งคู่เลยครับ สูงส่ำกันครับ ครับ หน้าตาสวยครับ เชื่องครับ กินหญ้าเก่งครับ เลี้ยงง่ายครับ เชื่อง รู้ครับ แข้งขาเล็บก็งามครับ ถุงเท้าขาว กำไลขาก็มีครับ ก็อายุส่ำนี้ก็สูงร้อยสามสิบแล้วครับ สั่วฮอดอีก สั่วท้องนี่ครับก็สิสูงร้อยสี่สิบกว่าอยู่ดอกครับ สี่สิบสี่ สี่สิบห้าอยู่ดอกครับ ก็ถือว่าเป็นแม่บอกได้ครับ สองตัวนี้ ครับ หนังหนาครับ หนังหนาดี อ่างใหญ่ครับ ขวัญก็ดีครับ ขวัญ ขวัญหาบเงินหาบทอง ขวัญจับช่วง ขวัญบ่อึดอยู่อึดกินครับ ใบหูก็ใหญ่ครับ ใบหูกว้าง หน้าผากกว้าง เข้าตำราควายไทยครับ ควายงามควายไทย มักน้ำครับนะ อาบน้ำให้ทุกมื้อครับ เชื่องครับ เชื่อง เด็กน้อยผู้หญิงบายได้ครับ จับได้บายได้ ครับ สนใจก็เบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ครับ บ่าวแอ๊ดเด้อครับ ครับ สวัสดีครับ